สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหขอโทษครับพี่ ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมนะครับก็จะมาเอาชีวิตรอดแบบไม่มีดินไม่มีทรายนะครับ อืมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกนะ เราก็จะทับแท็ก at p at start นะครับผม อ่ะซึ่งแบบนี้ผมผมแจกไว้ใต้คลิปเลยเนาะใครอยากลองเล่นก็ไปเล่นกันได้นะครับ จะมีบล็อกบางบล็อกที่ผมยังไม่ได้เอาออกนะครับ อันนี้เป็นแบบทำแบบรวดเร็ว <laughs> ไม่หรอก คือถ้าเกิดแบบแจกผมน่าจะทำให้มันแบบเสร็จสรรพแบบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ โอเค สามสองหนึ่งป้ายปึ๊บโอ้โอ้โห เปิดมาแล้วเจอถ่านเลย โอเค ตอนนี้เราก็หาไม้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปตัดไม้ก่อน <laughs> โอ้โห ว้าว Amazing โอเค ตัดไม้ครับจากเดี๋ยวเราจะทำเป็นกล่องคราฟแล้วกัน แล้วก็สติ๊กประมาณนี้เลย ตามไปครับ ทำเป็นที่ขุดหิน เอ้ย ที่ขุดไม้นิดหน่อย โอเค เราจะทำอุปกรณ์ที่มันดีขึ้นนะครับ จังหวะนี้ อ่า โอเค <laughs> ตอนนี้เบอร์รี่หล่นเนาะ เราก็เดินเดินเก็บด้วยเนาะ โอเค เออ ผมก็แปลกใจเนาะว่าเราจะเล่นยังไง โดยที่มันไม่มีดินอ่ะ เออ ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นมั้ง ผมว่าเนาะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวขุดถ่านก่อน อืม เราขุดแค่นี้แล้วกัน เราขี้เกียจอะ <laughs> อุ้ยเหล็ก โอ้โห เหล็กเยอะมาก โอ้โห ร่วงอีก สวยครับ จังหวะนี้เราขุดเหล็กก่อน เพื่อที่เราจะได้มีอุปกรณ์ที่มันดีขึ้นนะครับ อ่า โอเค ก็เราจะไฟกับไอรอนโกเลมด้วย อ่า โอเค ขุดไปก่อน ขุดไปก่อน จังหวะนี้ขุดไปก่อน บอกเลย เราขุดเหล็กได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ได้มาสิบสองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราทำ เตาเผาก่อน โอเค เราก็ตอนนี้เราก็มีถ่านนะ เดี๋ยวเราเผาไปก่อน โอเค ระหว่างนี้เดินสำรวจนิดนึง สวัสดีไอรอนโกเลม สวัสดีครับ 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 อู้ ขอโทษครับพี่ เดี๋ยวล่อล่อลงน้ำก่อน ล่อลงน้ำก่อน มาดิ มาดิ มันเก่งอะครับ มาดิ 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 ลงน้ำดิ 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 ต่อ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  โอเค เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนกัน เก่งเอาเป้า เก่งเอาเป้า หืม หืม ตีไม่ถึง สวย โอเค อะไรอะ อะไรล่ะ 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 <laughs> คิดว่าเก่งมากมั้งคิดว่าเก่งมากมั้งตีไปเรื่อยๆก่อนโอเค ก็ได้เหล็กมาทั้งหมดสามอุ้ยสวยดิได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำที่ขุดอะไรสักก่อนอุ้ยเดี๋ยวเราเผาเหล็กให้มันเสร็จก่อน ระหว่างรอนี่เราว่าเราตัดไม้รอดีกว่า เย้ เดี๋ยวขอเดินสลับก่อน ไม่นะไม่นะดินดินรอเราด้วยสิเราเราต้องการนายนะดิน อย่าไปเลย <laughs> ยิ่งเดินเข้าหายิ่งหายนะเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเหล็กตอนนี้น่าจะเผาเสร็จแล้วมั้งเดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน สำหรับคนที่อยากเล่นก็ลิงก์ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับหรือตรงคอมเมนต์เลยเนาะผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเหล็กใกล้หมดแล้ว โอเคนิดนึง อันนี้ก็ขุดหินก่อนแล้วกันจะได้มีบล็อกต่อทางในการแบบ เผื่อแบบตกหรืออะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเราจะทำอุปกรณ์ที่มันดีขึ้นส่วนของพวกนี้เราก็โยนทิ้งเนาะ ไม่จำเป็นสำหรับเราแล้ว มันไม่จำเป็นสำหรับเราแล้วนะครับ เหมือน เหมือนเขาอะ ที่มองเราเป็นแบบขยะแล้วก็โยนทิ้งอะเออ โอเคเสร็จแล้ว จากนั้นก็จะทำเป็นที่ขุดแล้วก็ดาบดีขึ้นนะครับอ่ะ ดาบเหล็กที่ขุดเหล็กประมาณนี้เลย แล้วก็ทำเชียร์ด้วยอือฮึ เย่ แต่ไม่ได้ทำขวานนะช่างมันเถอะโอเคเดี๋ยวทำขวาน นี่เลยแล้วกันน่าจะโยนทิ้งเพื่อ อ่าโอเคเราก็ได้ประมาณนี้เลยเนาะโอเคออกสำรวจกันครับจังหวะนี้ บอกเลยเก่งเกินไม่มีใครแบบ สู้ได้หรอกไอ้หมู หมูหมูมานี่หมูมานี่โอเค โอเคโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันยิ่งกว่ามันยิ่งกว่าเอ็กซเรย์อีกอะจังหวะเนี้ย <laughs> โอเคเราเดินสำรวจก่อนโอ้โห โอ้โห โอ้โหฐานโอ้โห โอ้โหหมูหมู หมูหมูหมูมาดี ยิ่งกว่ายิ่งกว่าหมู่บ้านแบบ นี่ creeper ว่ะมาดิครับเคยกลัวเปล่า เคยกลัวเอาเปล่าเคยกลัวเอาเปล่าเคยกลัวเอาเปล่ามาดิ มาดิครับมาดิครับมืดละเดี๋ยวเราจะปักไฟนิดนึง ทำ torch มาก่อนเราไม่ลงเหมืองเนาะโอเคเรามาเล่นรีวิวเฉยๆใจเย็นใจเย็น <laughs> เออแต่ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะหลังจากที่มันไม่มีดินอะ เดี๋ยวเราก็จะขุดเหล็กสักครู่นะครับอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ ยิงโน ไล่ฆ่านะบอกไว้ก่อน ยิงมาดิยิงมาดิ คิดว่าคิดว่ามึงเจ๋งคิดว่ามึงแน่วะอยู่ไหนวะมาดิ มาดิมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับคิดว่ามึงเจ๋งเหรอคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะ เดินสำรวจต่อนะครับอืมจังหวะนี้มีบล็อกไหมขี้เกียจขุด โอเค ปึ๊บปึ๊บสวยครับ ไปครับผมจังหวะนี้ เพราะว่ามันก็ฟินดีนะเวลาดินมันหายไปเราได้ยินเสียงดินแบบชึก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 เนี่ย เออ เสียงหญ้าแตกอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็ฟินดี ส่วนตัวนะ โอเค เดี๋ยวเราเดินสำรวจก่อน วิเหล็ก สวยดิ สวยสิครับ บอกเลย ขอเหล็กหน่อยไหม ไม่อย่าเพิ่ง น้ำ น้ำอย่าผลักดิ เดี๋ยวกูต่อยเลย คนเลยต่อยกับน้ำวะ โอเคระหว่างนี้กินเบอร์รี่ก่อน สำหรับใครที่อยากได้แมปเอาชีวิตรอดแบบไหนก็สามารถขอได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้เลยเนาะ อันนี้ไม่มีใครขอทั้งนั้นนะ คือผมอยากลองเล่นดู แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเล่นง่ายขึ้นอะ อันนี้แค่แบบความความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลย โอเค โอ้โห โอเค มีอะไรให้ เหมือนแบบพังบล็อกซิมูเลเตอร์ <laughs> โอเค ระหว่างนี้เราก็ขุดๆไปก่อนนะครับ โอเค อืม หายไปซะเจ้าดิน หายไปซะ เฮ้ย เหล็กสวย เนี่ยมันเล่นง่ายมากนะ จากที่แบบเราแบบ เอ้ย อะไรร่วง ใจเย็น ใจเย็น เราไม่ร่วง เราไม่ร่วง อือฮึ โอเค มีเหล็กอีกแล้ว น่าคือเจอเหล็กง่ายมากครับทุกคน แนะนำให้โหลดนะ เออ มีเหล็กอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเผาเหล็กก่อนเนาะ เดี๋ยวเราแวะตรงนี้แหละ เดี๋ยวเผา เผาเหล็กก่อน แล้วก็นำถ่านครับไปเผาเหล็ก โอ้ เหล็กเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้รอเนาะ ระหว่างนี้จำนวนหนึ่งแล้วเนาะ แล้วเราก็จะทำ เอ่อ ในส่วนของแคมป์ไฟด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราขุดเหล็กก่อน เหล็กเยอะมากแต่วันนี้ อืม แล้วก็ไปเผาเลย โอเค ได้เหล็กมาหกก้อน เดี๋ยวมาครับ crafting table ก่อน เราจะทำอะไรนะเขาเรียก อ้าว ทำไมทำไม่ได้อะ เออ อ๋อ ไม่มีถ่าน ถ่านอยู่ไหนครับ ต้องการถ่าน ถ่านครับ โอ้ นี่ไงเจอแล้ว โอเค ขอก้อนหนึ่งนะครับ โอเค ให้ก้อนหนึ่งจริงด้วย โอ้โห ดีจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราจะเผา เผาอาหารที่เราได้มา ก็คือเนื้อหมูสี่ชิ้น โอเค เริ่มมืดแล้ว เราต้องมีชุดเกราะแล้วเนาะ เราต้องมีโล่ มันต้องการโล่ มันต้องการโล่ เอ้ย ไม่เก็บดีกว่า เราตอนนี้เราต้องรีบแล้วเนาะ มันน่าจะมืดแล้ว โอเค เราเราทำโล่ก่อน โล่อยู่ไหน มันต้องการโล่ โอเค เราก็ใส่ไปเลย เย่ ใส่ชุดเกราะครับผม พร้อมบวกมากจังหวะนี้ เบอร์รี่เด็กรอครับ monster หน้าไหนก็มาดิครับ ใครกลัวเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะขุดแคมป์ไฟไปด้วยนะ โอเค โอเคเดี๋ยวเราขุดแคมป์ไฟก่อน ปึ๊บขุดมาสวยครับผมตอนนี้ก็ แหลก <laughs> เราขาดกางเกงเนาะเดี๋ยวระหว่างนี้ผมว่าเราเดินสำรวจรอก่อนดีกว่า creeper เหรอคิดว่าคิดว่าแน่คิดว่าเจ๋งเหรอมาดิ มาดิมีโล่นะ ทำอะไรได้มีโล่เออ ไม่เป็นไรหรอกกระจอก มันกระจอกเองอ่ะมันกระจอก เดี๋ยวเราจะเดินหาคนหนึ่ง เฮ้ยอะไรวะโอ้โห โอ้โหมึงมึงมาดิมึงคิดว่ามึงโก้เหรอฮะฮะลุงคิดว่าโก้เหรอฮะ มาดิมาดิมาดิครับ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  เคยกลัวเปล่าฮะเคยกลัวเปล่าฮะ เคยกลัวเปล่าเคยกลัวเปล่ามาดิมาดิมาดิ เคยกลัวเปล่า โอเคตอนนี้เราก็ได้กางเกงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะ ใส่ไปเลยปึ๊บโอเคมาดิชุดเกราะเต็มรบมาดิมึงไม่มีชุดเกราะมึงคิดว่ามึงแน่เหรอคิดว่ามึงแน่เหรอ มาดิครับมาดิจังหวะนี้ จังหวะนี้พร้อมบวกมากครับจริง โอเคเดี๋ยวเดินสำรวจมาดิ creeper คิดว่ามึงโก้ คิดว่ามึงโก้เหรอระเบิดได้คิดว่ามึงโก้เหรอครับ โอเคตอนนี้เราแบบโอ้โหเก่งเกินอะ มีอะไรเก่งกว่านี้ แบบนี้รองรับ multiplayer ผมเล่นได้ไม่จำกัดคนนะครับอ่ะ ก็คือสูงสุด สูงสุดก็ ก็แล้วแต่เครื่องตัวเองจะรับไหวอะเออยิ่งเยอะมันก็ยิ่ง lag นะครับอืมประมาณนั้นเลย คิดว่ามึงโก้เหรอหืมหืมหืมเป็นซอมบี้คิดว่าโก้เหรอ ใส่หมวกทองคิดว่าโก้เหรอมาดิมาดิครับ มาดิครับคิดว่าโก้มากมั้ง มาดิมาดิพร้อมบอกแล้วเนี่ยมาดิ อยู่ไหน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 โหมดอยู่ไหนมาดิดิมานี่ดิ ต้องการเคลียร์เหรอครับเออเฮ้ยแมงมุมมาดิครับ คิดว่าเป็นแมงมุมแล้วโก้เหรอเป็นแมงมุมโก้ฮะฮะเป็นแมงมุมแล้วโก้เหรอ โอเค โอเคมาดิชอบเป็น Enderman แล้วโก้ฮะมึงมาดิ มึงมาดิมึงมาดิ มึงมาดิครับมึงมาดิครับ มึงมาดิครับโก้มากมั้ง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  ฮึฮึฮึธนู enchant แล้วโก้มากมั้งมึงอะ ฮึฮึมันอยู่ไหนอยู่ไหนมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิ อ๋อคิดว่าไม่มีเหรอคิดว่ากูไม่มีเหรอฮะ กูไม่มีเหรอคิดว่ากูไม่มีเหรอ นี่นี่นี่โก้มากมั้งโก้มากมั้ง เป็น Enderman แล้วโก้มากมั้งฮึฮึฮึโก้มากมั้งมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิ ระเบิดดิ เคมาดิมาดิอยู่ไหน มาดิครับมาดิครับเอ้ย โก้มากมั้ง warp ได้มันโก้มากมั้ง <laughs> มันเก็บกดอะเออ โอเคมาดิตัวนั้นมาดิ ตัวนั้นมาดิครับ มาดิครับยิงไปแค่ได้แค่นั้นแหละ มาดิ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 ไม่ต้องระเบิดไม่ต้องระเบิด โอเค ก็มาดิครับจังหวะนี้ พร้อมบอกมาก ไฟแบบไฟเปล่าไฟเปล่าก็เกิดโก้มากมั้ง มาดิ creeper มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิไม่ต้องไม่ต้องเลย ตะเกียบแล้ว โก้มากมั้งโก้มากมั้ง <laughs> ทำเป็นทำเป็นโก้ทำเป็นโก้มาดิครับมาดิครับ มีชุดเหล็กแล้วกลัวเปล่า <laughs> แต่หน้าไหนก็มาดิเออ เป็นแมงมุมแล้วโก้มากมั้ง โก้มากมั้ง โอเคเดี๋ยวเราเดินสำรวจแถวๆทะเลก่อนดีกว่าน่าจะทะเลมาดิ ต่อให้สามครับต่อให้สี่ต่อให้ห้ามาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจด้านนู้นกันน่าจะเป็นทะเลนะผมว่า ว่าส่วนใหญ่ใกล้ๆหมู่บ้านส่วนใหญ่จะเป็นทะเลหรือเปล่า เดินสำรวจก่อน ไม่ใช่ฮะผมหลอนอ่ะโอเคลงไปเลย เออโอ้โหครึ่งหลอด ไม่ใช่ครึ่งหลอดอะไรวะครึ่งครับ เออช่างมันเถอะ โอเคเราเดินพังหมู่บ้านก่อนนี่ การพังคืองานของเราเราเราเต็มใจพังให้โดยไม่หวังผลตอบแทน โอเคเราเดินสำรวจก่อน เออไม่มีดินมันก็ลำมันก็เหมือนจะลำบากแต่มันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะ มาดิมึงโก้มากมั้งเป็นสเกลโก้มาก โก้มากมั้งมีอาหารเหลือไหมไม่มีฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ เดินบวกๆอย่างนี้แหละเดินห้าวๆอย่างนี้ การห้าวเป็นการของเราเนาะโอเค เดี๋ยวเราเก็บเบอร์รี่ก่อน ตอนนี้เริ่มหิวแล้ว เบอร์รี่มาดิ เบอร์รี่ไหนหมดโอเคใส่ กินก่อนจังหวะนี้ น่าจะเจอทะเลเนาะ จะได้ปิดคลิปเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรแป๊บๆเห็นอะไรแป๊บๆวะ หรือทะเลนี่ไงทะเลทะเลสวยสวยสวย โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำน้ำ โอเคอยากรู้อ่ะถ้าเกิด <laughs> โอ้โหยิ่งอย่ามานะทะเลโคตรแหลก นี่คือมันแบบรีมูฟไซด์ถ้าเกิดเจอเกาะสมบัตินี่ก็คุ้มนะเอาจริง เดี๋ยวเราเดินหาเผื่อเจอไม่เจอหรอกใครมันจะบ้าไปเจอ เดี๋ยวเราหาเกาะอยู่เออลืมไปมัน มันลบทรายออกมันก็เล่นลำบากดีครับโอเคเดี๋ยว โอ้ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องเดินสำรวจทะเลละมันลำบากเกิน คือสำหรับปกติมันก็แหลกละเออ ว้าว ว้าวจังหวะนี้ว้าว ไปเนอร์เพร์ลเล่นมั้ง แดกครับผม มาดิปักไฟหน่อยปักไฟหน่อยมืดโอเคเดี๋ยวเราพังหมู่บ้านก่อนเนาะก่อนปิดคลิป หมู่บ้านอยู่ไหนเอ่ย หือ โอเคเราเจอหมู่บ้านแล้วเราจะไปพังให้มันราบคาบเลย มาดิครับก็มาดิครับจังหวะนี้เคยกลัวเปล่าเฮ้ยแม่มด เคยกลัวเปล่าแม่มดหืมหืมเคยกลัวเปล่าเคยกลัวเปล่า เคยกลัวเปล่าเคยกลัวเปล่าแม่มดอ่ะ ระเบิดมาดิเออระเบิดมาดีระเบิดมาดี พังหมู่บ้านเล่นแบบจังหวะนี้ โอ้โห เป็นเป็น เอ็น พี ซี ว่าโก้มากมั้งมึงอะหืม หืมโก้มากมั้งโก้มากมั้ง โก้มากมั้ง creeper โก้มากมั้งโก้มากมั้ง นี่โก้มากมั้ง อะไรอะไรอะไร อะไรจังหวะนี้ ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมซึ่งสำหรับใครที่อยากเล่นนะผมเหมือนเดิมครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิป ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็แตกไฟล์ได้เลยเนาะหรือใครไม่อยากแตกไฟล์ก็ไปดาวน์โหลดได้ครับผมในแอปไข่ไข่เจียวเนาะเออ Omle นั่นแหละโอเค ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ